มาอัปเดตข่าวช่วงดึกกันสักนิดหนึ่งนะคะ บทบาทของศิลปินชาวไทยของเราลิซ่า Lalisa Manoban แห่ง วาย จี Entertainment นะคะ ที่มีบทบาทสำคัญในเวทีโลกค่ะ เป็นที่ต้องตาต้องใจ ตำนานสาวผมบลอนด์นั้นคือใคร เพราะเธอนั้นมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นดุดันชัดเจนค่ะ ทำให้ลิซ่านั้นมีชื่อเสียงดังระดับโลกยืนแกร่งนะคะ ในฐานะศิลปินเดี่ยวได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ แฟนๆได้มีการแชร์กันบนโซเชียลมีเดียนะคะว่าถ้าไม่ใช่ลิซ่าแล้วจะเป็นใคร หนึ่งร้อยหก ล้านเป็นสักขีพยานนะคะ ยอดการติดตามเกิน หนึ่งร้อย ล้านบนอินสตาแกรมค่ะ คนแรกและคนเดียว ในวงการ เคป๊อป เกาหลีใต้ในตอนนี้ค่ะ ไปถึงสถิติต่างๆนะคะ Guinness World Record เก้า รายการค่ะ ตามภาพก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะคะ มีแฟนๆแชร์กันบนโซเชียลมีเดียค่ะ ที่ลิซ่าได้ไปทำการแสดงในเวทีเรื่องราวต่างๆมากมาย ก็ถือว่าเป็นเวทียิ่งใหญ่ดังระดับโลกนะคะ วงการเพลงวงการฮอลลีวูดรับรางวัล ล้วนแต่ลิซ่าไปแสดงในฐานะศิลปินเดี่ยว อย่างแข็งแกร่งได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ ซึ่งในแต่ละเวทีการแสดงนะคะ ก็ยิ่งใหญ่การันตีวัดความสามารถโด่งดังระดับโลก ในแต่ละเวทีก็จะได้เห็นเอกลักษณ์ ความพัฒนาตนเองของลิซ่าในแต่ละ stage ค่ะ และเมื่อปรากฏตัวนะคะลิซ่าก็เป็นที่พูดถึงขึ้น track ขึ้นเทรนไปทั่วโลกค่ะ ลิซ่าก็ยังคงตอกย้ำกับวลีนี้ที่ว่าเจ้าแม่แห่งความปั่นป่วนสั่นสะเทือนนะคะ ไปที่ไหนสะเทือนที่นั่น ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน เรียกได้ว่าความนิยมไม่เคยลดลงเลือนหายไปเลยละค่ะ แล้วทีนี้นะคะ แฟนๆได้มีการแชร์การบนโซเชียลมีเดียว่าลิซ่านั้นคือคนต่างชาติ คนที่มีบทบาทสำคัญในเวทีโลกนะคะ แล้วก็ เคป๊อป ก็ถือว่าเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากเลยละค่ะ ก็ลิซ่าเป็นที่พูดถึงมากกว่าศิลปินในชาติของ เคป๊อป เกาหลีใต้ค่ะ ก็ข่าวต่างๆนี้มีการแชร์กันบนโซเชียลมีเดียนะคะ ที่ทุกคนจำได้ไม่เอ่ยที่โด่งดังเป็นอย่างมากเลย มีค่ายยักษ์ใหญ่ออกมา มีการแบบ fake news จ้างนักข่าวมาตีข่าวใส่ร้ายป้ายสีลิซ่าโจมตีลิซ่าหนักมากเลยละค่ะ ใส่ fake news สารพัดนะคะ บอกเลยว่าเป็นลิซ่านั้นมันไม่ง่ายเลยนะ ก็จะได้เห็นว่าค่ายยักษ์ใหญ่นี้กลัวลิซ่าขนาดไหน ปัจจุบันลิซ่าก็ถือว่าออกจากวงการ เคป๊อป กันไปแล้วล่ะค่ะ ก็เชิดฉายฉายเดี่ยวได้อย่างภาคภูมิใจ และแฟนๆแชร์กันบนโซเชียลมีเดียนะคะ ก็ เป็นความเคลื่อนไหวสถานะล่าสุดของมาดามลิซ่าที่ได้มีการแชร์กันค่ะ ว่าเจอตัวมาดามลิซ่าและ ซี อี โอ เฟเดริกอาโนค่ะ ไปรับประทานอาหารก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ออกเดทด้วยกันสองคนนั่นเองค่ะ แฟนๆก็ได้มีการแชร์กันบนโซเชียลมีเดียสำหรับรูปภาพใดๆนะคะ แฟนๆก็ไปตามดูเองก็แล้วกันนะคะ เช่นเคยที่แม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ